อีหล่ะอีหล่ะพาอ้ายไปไหว้แม่แน่ไหว้แม่อีหล่าแม่
ฮะ คือบ่ไปบ่กล้าไปสิบ่
บ่กล้าเนาะญาติเดี๋ยวก็ผิดกันอีก
ไปนั่งรถไผ
กัดนั่นกัดนี่อีกพ่อเฒ่าก็อยู่นั่นย่านผิดกันน่ะ
ย่านี่หยังสิไปไหว้แม่
อืมพ่อเฒ่าก็นั่งอยู่นั่นเห็นนั่ง
ไปไหว้แม่เฒ่าบ่
แม่นไหว้แม่นเฒ่า
โอ้ยมาบ่ต้องย้านดอก
เอ้า คนหลานเลยบ่
เพิ่นบ่กล้าด่าพอสิบคำดอกไป
อืมมันบ่หลายมันบ่น้อยกว่าสิบคำแล้ว มันสิหลายกว่าสิบคำอยู่แม่เฒ่าครับมื้อนี้วันแม่ก็บ่มีหยังหลายครับก็มีแนวมาไหว้นี่ล่ะ
มึงมาไหวหยังอยู่นี่
อืม
เจ้าน่ะออกบ่แม่นวันแม่เอ้ยบ่แม่นวันพ่อ
เออเจ้า บ่เป็นวันพ่อวันแม่
วันแม่ ออกออกวัน
เออ
ออกไปใส่
พ่อ อ้าว
มึงก็นี่ไง
ว
มึงก็ไหวผู้ใดมึงก็มาไหวนั่นน่ะ
ี
อย่าไปเถียงพ่อว่าหลานบอก
อืม
โอ้
เออ
คือเป็นผู้หูผู้ดีแท้ให้บักลามีอยู่ดีมีแห้งเด้อเจริญเจริญเด้อลูกเด้ออย่าด่ามึนอย่าดื้อเด้ออันนี้ก็อย่าดื้ออันนี้ก็อย่าดื้อเด้อ
อย่าดื้อ
อืม เอ้า
เออ
คือบ่เอาพวงมาลัยคือเอาแต่เงิน
ผุ่นพ่อเฒ่าสู้ผุ่นอันนี้ก็ใจอีหยังเขาเป็นสาระ
อืม
ไหวให้พรมัน
เออ
เออขอให้มึงมักหนาใหญ่กองเพี้ยน
ให้รวยๆให้
วันแม่บ่แม่นวันพ่อเจ้าเจ้าเจ้าอยู่ซื่อ
บ่ก็รับไปโลดคำอวยพร
เอา กูก็รับอวยพรเนาะกูอวยพรให้ได้ล่ะ
เออคำ
เอาไปเลย
คำอวยพร
ขอบคุณครับ
เออให้ให้ตั้งใจหาเงินอย่าดื้ออย่ามึนอันใดบ่ดีก็พากันฮู้จักแน่ล่ะ
เอ๊ะหมอนี่แม่
ครับ
เออ
หูจักหยัง
ฮ้อน
เรื่องมีผู้สาวใหม่อืม
อันนี้ก็เอาแต่ความเก่ามาเว้าเออ เอออสวาเนี่ยเนาะอมโอ
อยู่ซื่ออยู่ซื่อ
มือสันวันดี
อืม
นั่นแหละ อันนี้ก็อย่ามึนหลายอย่าดื้อหลาย
มึนน่ะ
เออ
จ้า มาลงที่นี่เบิดนี่ล่ะ
เออคอย
บ่เคยว่าเจ้าของนี่จักเทื่ออีหลี
อืม
พากันตั้งใจทำมาหากินดีที่สุดบ่ต้อง
ครับ
ซีเรียสหยัง
ครับ
<laughs>
เลยดื้อ
ต่อหน้าต่อตาเด้ <laughs> โอ้ยเนาะ
เอาให้บักลาอายุอุ่นโนสุขังพลัง
จุบหมวกก่อนไปจุบหมวก
เออ มีหยัง
จะเป็นพระบ่
คำอวยพรก็รับไปโลด
เอาบ่
เอ
มันดีคำอวยพรจากพ่อจากแม่
อ
โอ้บอกว่าสันนั่น
มันดีเข้าใจบ่
อ่านี่แม่
ล่ะ
หยอกซื่อ
ซ้ำนี่ล่ะได้ปีนี้ปีหน้าสิซ้ำใด
ปีหน้ามันก็ใหญ่กว่านี้แล้ว
ซ้ำสร้างเลยล่ะเบิ่งแหน่เสือมันสิมีใส่ใส่บ่ล่ะ
ๆมี
รองเท้าก็สิบ่สร้างผลิตอันแบบว่าอันนั่นติ
โอ้ข้อยไปบวชแล้วข้อยสิได้จ่อยแล้ว
บวชอยากได้เมียล่ะติลูกคือสิบวชเร็วแท้ลูกพี่
เริ่มมาหนักใจน้ำหลวงพ่อแท้เนาะ
นะ หลวงพ่อนี่เณรน้อย
โอ้บวชเณร
บ่เขาที่บวชให้คนที่เขาบวชนั่นน่ะหลวงพ่อที่ไปอยู่น้ำหลวงพ่อนั่นน่ะ
อ๋อ
ได้
มามาเพิ่นก็บ่ยั่งอีหยังเพิ่นก็บ่ยั่งตัว
เอา
เออซ้ำนี่ก็ดีแล้วล่ะ
ก็ฝากคนอื่นซื้อให้แล้วเนาะ
มื้อนี้เป็นวันแม่มื้อนี้เขามีมาให้มันดีแล้วเด้ซ้ำนี่
อืมมื้อนี้วันแม่ก็มีเงินส่ำนั้นล่ะสองพันนั่นล่ะ
เออ
เอาให้
หือ
ติดเป๋า
เงินเงิน
ลาตั้งใจทำมาหากินเด้อลูกเด้อคิดอีหยังให้สมใจปรารถนามีอีหยังก็ขอให้คุณคุณอันนี้เด้อลูกเออ
เงินสองพัน เฮ็ดไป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 
อืม
ดีกันจักมือบ่มีติเยอะ
เออมามามาบักลา
เอ
จุบมั่วแม่จุบ
อ กอดกันจักมือเนี่ยเป็นหยัง
จุบก่อน
ไอ้บักลา
เออ
เป็นคนดีนะลูกเด้อบักลาเป็นคนดีบักลาเป็น
ครับ
คลิปนี้พ่อเฒ่ากับลูกเขย
บัวมัน
มันบ่แม่นวันพ่อเด้มันเป็นวันแม่
เจ้า เจ้าเจ้าใส่หัวชวนเลย
หมูเจ้าใจไวสุด
มันเป็นวันแม่แม่อันนี้มันเป็นวันแม่
มึงมาสวนกูว่ะ
บ่แต่เจ้าเงยก่อนมาเมื่อกี้
ว่า
ทองม่นแล้ว
เลยตอนเลย
โว้ย
ทองม่น
โว้ย
หยอกกันเลย
หยอกซื่อๆเออมุมเขาดีกับมี่เขาว่าแม่น
หยอกแห้งเนาะ
เออ
อันนี้
ไอ้มึงตั้งใจทำมาหากินก็ดีแล้ว
ให้ลำลำรวยๆ
เออลำลำรวยๆ
เออ
เออ
มัน
เวลาขี่รถก็อย่าเบิ่นคักหลายมันเสียงดังรถมันทอบ่มวน
มันธรรมดามันเป็นรถแต่งนะพ่อยังแต่งยังอืมอย่าบอกอะไรสอนะ
ทอนดังบ่มวนนะแม่มันดังคือกันรถห้างรถพัง
อันละ อันใดผิดซ้ำชั่วดีก็คือเอาลูกพ่อแม่ก็มีคำอวยพรให้ส่ำนี้ล่ะให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวย
ครับ ครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
เออให้พ่อแม่เป็นที่พึ่งพาได้
ครับ
สิสิเฮ็ดหยังก็คิดเอาดีๆอย่าสิอย่าอย่าสิเฮ็ดไปแล้วจังมาคิดมันบ่มีผลดีเด้อลูกเด้อให้คิด
แม่น
ครับ
หลายๆ
ครับผม
เออพี่น้องนี่วันแม่
ครับ
วันแม่ไม่กิน
ขอบคุณครับ
โอ้ยไปแล้วล่ะพี่น้องข่อยละเบื่อพ่อเยี่ยมแล้วล่ะคลิปข่อยดีๆเลยสิกลายบ่มีสาระ
วันแม่แล้วตอนได้แม่เทศเรียบไหมครับ
จ้าเดี๋ยวแม่มีเงินก่อนนี่ล่ะโอ้ยได้เงินบักหลาพอดีเลยครับเออ
ไปไปไปโอเคบักลาไหมพักก่อนนะลูกเอ้ยมันหูคว่ำเถอะวะเออหูคว่ำเถอะ
อย่าเฮ็ดแห้งหลายมันเจ็บกิ้งอยู่นี่
มึงเป็นอย่างนี้เจ็บคิง
ตีตะกร้อ
มึงเป็นอย่างมา
ตีตะกร้อแล้วล้ม
อุ๊ย
ดังอึบเลย
ป้าสางลม
เจ็บดูกมันสามมือแล้ว
ไปลูกไปพามันไป
ไป
พามันไป
โรงพยาบาลเนี่ย
เอ้ยไปแม่เอา
ไปเฮาไอ้ยะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาไหวแม่ก่อนพ่อ พ่อว่าได้ไหวแม่ได้นี่มาไหวก่อนมาเดี๋ยวนี้